ชุดสร้างสามล้ออเนกประสงค์ไทยวัฒนา
สวัสดีครับร้านสามล้อไทยวัฒนานะครับ ก็ ช่วงนี้ครับวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็เชื่อว่าหลายท่านก็กำลังเดินทางนะครับกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ทั้งไปและกลับ ก็วันหยุดเทศกาลนะครับ ไม่ได้ไปไหน ถือโอกาสทำคลิปรีวิวครับ ชุดกึ่งสำเร็จรูปนะครับ ก็คือ ทางร้านเนี่ยจะจัดกระบะนะครับ พร้อมคัสซีนะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนไปให้ลูกค้านะครับ สามารถเอาไปต่อเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ที่ลูกค้ามีอยู่แล้วได้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็คือเดี๋ยวจะพามาดูครับตัวนี้ก็คือคันนี้เตรียมส่งลูกค้าแล้วเป็นลูกค้าอยากได้สีแดงนะครับ ก็เลยจัดให้เป็นสีแดง แต่ถ้าท่านใดอยากได้สีอะไรนะครับ ก็บอกได้นะครับ สั่งได้ทุกสีครับ กระบะนะครับ สามารถเปิดได้3ด้านนะครับ ตัวนี้ กว้าง1 เมตรนะครับ ยาว1 เมตร 20 เซนนะครับ กระบะตัวนี้นะครับ สั่งโรงงานนะครับที่ เขาผลิตเครื่องจักรนะครับทำมาให้สังเกตดูรอยพับรอยเชื่อมนะครับ รอยตัดต่างๆ จะเรียบร้อยมากนะครับ เป็นรุ่นพี่นะครับ ให้แกออกแบบให้ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็ สีเนี่ยจะเป็นสีพ่นมาจากโรงงานเลยนะครับ สีจะเรียบร้อยมาก เป็นสีระบบโรงงาน สามารถลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูระบบขับเคลื่อนนะครับ ว่า เป็นอย่างไร ตัวนี้ครับ ก็จะมีเพลาท้ายนะครับ งานเกรด A ที่ทางร้านเราขายอยู่แล้วนะครับ ก็ แล้วก็ระบบรองรับน้ำหนักนะครับ ก็คือแหนบเนี่ยจะเป็น แบบยาว 75 เซนนะครับ หนาทั้งหมด 8 แผ่นนะครับ รองรับน้ำหนักได้ดีมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะมีช่องใส่แผ่นป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็จะมี ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยคือจะมีไฟหรี่ ไฟเบรก ไฟเลี้ยวนะครับ จะมีนี่สังเกตดูจะมีแจ็คมารองให้เลย สามารถต่อเข้ากับมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับ แล้วก็ ล้อนะครับ วงล้อก็จะเป็นล้อ 12 นิ้วนะครับ ยางเบอร์ 400 แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้ใหญ่กว่านี้ก็บอกได้ครับ ทางร้านก็สามารถอัปเกรดได้ จะเอาเป็นยางลายรถไถหรือจะเป็นลายนี้ แต่เป็นเบอร์ 500 ให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ กระบะตัวนี้นะครับ จะ วงเลี้ยวดีนะครับ ใช้งานคล่องตัวนะครับ เพราะมันเป็นไซส์เล็กนะครับ ใช้ในเมืองก็โอเคลุยสวนก็ได้นะครับ ในตลาดสดก็ได้นะครับ มาที่ระบบเกียร์ฝากนะครับ เกียร์ฝากตัวนี้ ปกติเนี่ยไม่มี slow ก็สามารถใช้ได้ แต่เราก็จัดเต็มให้ลูกค้าไปเลยนะครับ เกียร์ฝากแบบมี slow นะครับ2ตอนนะครับ เป็นเกรด A เหมือนกันตัวนี้นะฮะ แล้วก็ เพลากลางนะครับเพลากลางตัวนี้มันจะยาวแค่ 40 เซนนะครับ ตัวนี้นะ ลูกค้าต้องไปตัดต่อนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อน หมายถึงว่าเวลาต่อคัสซีนะครับ เข้ากับรถมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ย เราจะมาวัดความยาวของเพลากลางที่เราตัดต่อนะครับ แล้วก็ส่งเพลากลางไปให้โรงกลึงตัดต่อตามความยาวที่เราต้องการนะครับ มันก็จะแม่นยำกว่านะครับ ผมก็จะส่งแค่นี้ไปให้เป็น มียอยแล้วก็มีตัวเมียให้นะครับ ก็ไปตัดต่อได้เลย แล้วก็เราก็มีระบบเบรกให้นะครับ สายเบรกตัวนี้สามารถไปต่อเข้ากับ เบรกเท้าของมอเตอร์ไซค์ได้เลย เบรกเท้าของมอเตอร์ไซค์ก็จะมาดึงสายตัวนี้นะครับ แล้วก็จะไปดึงคานตัวนี้ อันนี้ผมประกอบทำท่าไว้ให้ดูนะครับ ยังไม่ได้ยึดน็อตต่างๆ ตัวนี้เหลือแค่ยึดน็อต แล้วมันก็จะไปดึงมือลิงนะครับ ซ้ายขวานะครับ ที่เพลาท้ายนะครับ รถก็จะเบรกนะครับ ตัวนี้ ก็ กระบะนะครับ สามารถ ยกดัมได้นะครับ ตัวนี้หมายถึงว่าไม่ใช่ดัมไฟฟ้านะครับ เป็นกลไกแบบว่าใช้มือยกนะครับ มีโช้คช่วยแรงนะครับ เป็นโช้คแก๊สนะครับ อยู่ด้านใต้ เวลาลูกค้าบรรทุกอะไรเลอะๆเนี่ย อยากจะทำความสะอาดกระบะด้านในนะครับ ก็สามารถ ยกดัมตัวนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีโช้คช่วยแรงอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดได้ปกตินะครับ ราคาครับมากันเรื่องราคา ราคาจะอยู่ที่ 42,000 บาทนะครับ ก็จะได้อุปกรณ์ครบตามที่ผมได้รีวิวไว้แล้ว จะได้ครบเลย ลูกค้าก็แค่ไป ตัดมอเตอร์ไซค์นะครับ ต่อเข้ากับตัวคัสซีได้เลย ก็สามารถพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ถ้ารัศมีไม่ไกลจากจังหวัดนครสวรรค์มากเนี่ย ผมก็สามารถไปจัดส่งให้เองได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปบอกวิธีต่างๆนะครับ การตัดต่อต่างๆ ให้ลูกค้านะครับ แต่ถ้าไกลก็ใช้เป็นขนส่งได้นะครับ หรือ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากจะสร้างเองทั้งหมด เราก็มีเป็นชุดสร้างสามล้อนะครับ ที่เราขายกันอยู่ประจำอยู่แล้ว ให้นะครับ ก็ สั่งมาได้ครับ ต้องการแบบไหนนะครับ บอกโจทย์มาได้เดี๋ยวเราจะจัดการให้นะครับ ผม ก็ฝากไว้ด้วยครับ เพจ ชุดสร้างสามล้ออเนกประสงค์ไทยวัฒนานะครับ ก็ ต้องการแบบไหนโทรได้ครับ 094 076 นะครับ 2810 ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม สวัสดีครับ